โอท็อป วิลเลจแชมเปี้ยน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว ที่บ้านดูหุนหมู่ที่ 3 ตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง วันนี้กับผมได้รับมอบหมายจากท่านนายอำเภอสิเกาท่านสมควรขันเงิน ให้กับผมมาทำเป็นพิธีกรเพื่อนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวกับผมนายพรศักดิ์เลี่ยงช่วยกำนันตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวของอำเภอสิเกาจังหวัดตรังในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมสินค้าโอท็อปของหมู่บ้าน1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของตำบลบ่อหิน โดยเฉพาะที่บ้านดูหุนหมู่ที่ 3 แห่งนี้ ซึ่งเป็นเรื่องเด่นในเรื่องของกลุ่มจักสานเตยปาหนันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมผลิตภัณฑ์โอท็อปของตำบลบ่อหินอำเภอสิเกานะครับเชิญเลยครับ อยู่นี่เองครับที่ทำการวิสาหกิจชุมชนเตยปาหนันบ้านดูหุนนะครับหมู่ที่ 3ตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังเจอเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับของดีอยู่ที่นี่ครับ อ๋อเจอตัวจริงแล้วครับสวัสดีครับคุณจันเพ็ญครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะกำนัน
ครับก่อนอื่นก็นี่ครับที่ทำการกลุ่มจักสานเตยปาหนันนะครับขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับประธานกลุ่มนะครับชื่อคุณจันเพ็ญช่วยรายงานตัวหน่อยครับคุณจันเพ็ญครับเชิญเลยครับ
ค่ะดิฉันชื่อจันเพ็ญภูเงินนะคะเป็นเลขากลุ่มจักสานเตยปาหนันบ้านดูค่ะ
ครับนี่อะไรที่ยืนนี่ครับสมาชิกเหรอครับ
แล้วก็ ค่ะนี่เป็นสมาชิกกลุ่มค่ะ
ความเป็นมาของกลุ่มนี่ครับก่อนที่จะมารวมกลุ่มกันขึ้นมาได้เนี่ยความเป็นมาเป็นยังไงครับ
ค่ะเมื่อก่อนก็จะมีการทำไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะ
อ๋อครับ
อย่างเช่นที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะก็จะมี เชอนะคะเขาเรียกกระเชอแล้วก็เสื่อค่ะไว้ใส่ข้าวสาร
ไว้ใส่ของ เห็นมีเสือด้วยนะฮะอ๋อเสือไว้ปูนอน
ค่ะ เสื่อก็ไว้ปูนอนไว้ทำพิธีละหมาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ครับนั่งเล่น อ๋อทำพิธีละหมาด
การทำจักสานนี้จะเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนมุสลิมด้วยค่ะก็จะทำใช้ในครัวเรือนซึ่งเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ
และตอนนี้จุดเด่นๆของผลิตภัณฑ์เตยปาหนันบ้านเราบ้านดูหุ่นเราเนี่ยครับ ได้รับรางวัลอะไรบ้างไหม
ได้รางวัลกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นของจังหวัดตรังนะคะ รางวัลผู้นำอาชีพดีเด่นนะคะก็
ครับ
ของพัฒนาชุมชนค่ะ แล้วก็การออกแบบยอดเยี่ยมนะคะ
ครับ ผมอยากให้คุณจันเพ็ญพาท่านผู้ชมนะครับและกับผมไปดูครับว่าขั้นตอนการผลิต ของเตย ปาหนันเป็นยังไงครับเชิญเลยครับท่านผู้ชมครับ นอกเหนือจากเตยปาหนันของหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวบ้านดุหุนแห่งนี้แล้วนะครับมีอะไรดีๆอีกไหมครับ
ค่ะอันนี้ต้องเดี๋ยวพา ท่านกำนันไปเจอกับท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ค่ะ
อ๋อพระเอกตัวจริงของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
ค่ะจะได้ เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมนอกเหนือจาก
ครับ
การ
ครับสวัสดีครับสลามอะลัยกุม ครับสวัสดีครับ ผู้ใหญ่สมบูรณ์ตรงมาตรังนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3บ้านดุหุนนะครับตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนี่คือตัวจริงเสียงจริงเป็นพระเอกของหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวของบ้านดุหุนแห่งนี้นะครับหลังจากที่ผมได้พาท่านผู้ชมไปเที่ยว ชมกลุ่มจักสานเตยปาหนันแล้วนะครับในหมู่บ้านแห่งนี้นอกมีดีหลายอย่างนะครับผมอยากจะให้ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นคนแนะนำเรื่องแหล่งท่องเที่ยวเรื่องของดีในหมู่บ้านว่ามีอะไรบ้างครับท่านผู้ใหญ่
บ้านหมู่บ้านโฮมสเตย์นะครับและมีนวดแผนไทยนะครับเองนะครับขึ้นภูเขาเรามีธรรมชาติบนภูเขามากมายอย่างเช่นถ้ำต่างๆก็สวยงามนะครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ
และก็ ดูเลคือล่องเรือไปกับทะเลนะครับใน
อ๋อหมายความว่าหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ติดทะเลใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ล่องเรือไปทำลำคลองนะครับที่สองข้างลำคลองเป็น ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ
อ๋อป่าชายเลนครับครับไม้โกงกลางไม้โกงกลาง
ครับผมเป็นต้องการท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์
อนุรักษ์ครับครับ
เชิงอนุรักษ์และก็มีอาหารพื้นบ้านที่อร่อยนะครับโดยเฉพาะขนมกันห้องนะบ้านว่า
ครับ ผมไม่เคยได้ยินขนมกั้นห้อง
ขนมกันห้องนะครับ
เป็นขนมท้องถิ่นของที่นี่เหรอครับ
ครับผม
ครับ
ก็มีลากรอบนะครับ
ลากรอบอ๋อครับ
ลากรอบและก็ขนมเปียวทองนะครับ
ขนมเปียวทอง
และชาชัก ถ้าหากว่า อยากสัมผัสหรืออยากรู้จักก็เชิญชวนทุกท่านนะครับให้มาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวมุสลิมที่แท้จริงของหมู่สามบ้านดุหุนได้นะครับ
ครับผมที่พักพร้อม
พร้อม
ครับเรื่องอาหารการกินพร้อม
พร้อม
แหล่งท่องเที่ยวมีพร้อม
พร้อมครับผม
ขึ้นภูดูเลนี่ผมอยากจะไปจังเลยท่านผู้ใหญ่พาผมไปหน่อยเลยครับ
ครับถ้าอย่างนั้นก็ตามผมมาเลยครับ
ครับครับเชิญเลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ว่าร่นทิ้งมันหลกรุ่นนี่กันเลย
ผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือบ้านดูหุนแล้วนะครับ ต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว ป่าโกงกางครับ ซึ่งเป็นระบบนิเวศ เราเชิญเลยนะครับ ไปด้วยกันเลยครับ ครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับนี่ก็คือหาดหัวหินนะครับซึ่งอยู่ในท้องที่ตำบลบ่อหินอำเภอสิเกานะครับเป็นโปรแกรมหนึ่งที่ท่านมาเที่ยวจะได้เห็นที่นี่ วันนี้ที่พาท่านผู้ชมมานะครับ น้ำขึ้นเต็ม หลังจากที่น้ำขึ้นเต็มแล้วนะฝั่งอันดามันจะมีน้ำขึ้นน้ำลงวันละ2 ครั้ง2 เวลานะครับนั้นเป็นน้ำขึ้นหลังจากน้ำจะลงแล้วครับหาดหัวหินจะเป็นหาดที่กว้างนะครับท่านสามารถมาเดินทอดน่องได้เป็นกิโล โดยเฉพาะตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าแหลม รับตะวันนะครับนั้นจะได้บรรยากาศของความเป็นธรรมชาติ ท่านจะสัมผัสได้ทุกรสชาตินะครับของที่หาดหัวหินแห่งนี้ครับ ครับขวามือผมนะครับก็จะชาวบ้านก็จะเรียกว่าหาดนกนะครับ ซึ่งความเป็นธรรมชาติยังมีอยู่ ท่านจะเห็นนะครับว่ามีนกทะเลนะครับ ได้มาพักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับได้ออกไปหากินหาปลาและเสร็จกลับมานอน นะครับท่านจะเห็นนะครับ เขาอยู่โดยธรรมชาตินะครับ มากมายมหาศาลขนาดนี้นะครับ เป็นอิสระนะครับในการจะโผบินในการจะหาอาหารนะครับท่านมาชมที่นี่นะครับ ต้องรอให้น้ำขึ้นเต็มนะครับ ชาวบ้านจะอนุรักษ์กันไว้ครับ เป็นกฎของหมู่บ้านจะไม่ทำลายนกเหล่านี้เลยนะครับ เพื่อเขาได้อยู่ร่วมกันกับความเป็นมนุษย์ได้นะครับทำให้เห็นความสมบูรณ์ของที่นี่ไหมครับ ว่าถ้าท่านมาแล้ว
เนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
ท่านจะพบกับความสมบูรณ์ของที่นี่ได้อย่างมากมายครับ เป็นไงบ้างนะครับ พาทุกท่านมาเที่ยวหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวของบ้านดูหุนหมู่ที่ 3 แห่งนี้แล้ว คงประทับใจอยากมาแล้วใช่ไหมครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ การเดินทางมาเที่ยวหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังอำเภอสิเกาหมู่ที่ 3 บ้านดูหุนแห่งนี้นะครับ จากตัวเมืองตรังมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ท่านเดินทางโดยทางหลวงหมายเลข 4046 นะครับ ตั้งแต่ตัวเมืองตรังมาถึงตัวอำเภอสิเกา 33 กิโล ท่านจะผ่านแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ ตั้งแต่ออกจากตัวเมืองตรังนะครับ สนามกีฬาทุ่งแจ้งครับ โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย และผ่านสถานที่ท่องเที่ยวคือน้ำตกอ่างทองนะครับ แล้วก็ผ่านตัวอำเภอสิเกานะครับและมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้นะครับซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอสิเกา6 กิโลนะครับเพราะฉะนั้นท่านมาที่นี่แล้วนะครับ นอกจากจะได้เที่ยวที่นี่แล้วท่านสามารถอยู่ที่ จังหวัดตรังนะครับ ได้เป็นอาทิตย์หนึ่งครับเพราะแหล่งท่องเที่ยวเรามีเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางทะเลนะครับถ้ำมรกตเกาะกระดานเกาะเชือกเกาะแหวนเกาะม้านะครับ เกาะลิบงเกาะสุกรนะครับ ในส่วนอำเภอสิเกาก็มีหาดราชมงคล หาดปากมีงนะครับ หาดหัวหินนะครับ หาดทุ่งคลองสนนะครับ ซึ่งมีที่ท่องเที่ยวมาก อาหารการกินที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงเป็นเมืองคนช่างกินอยู่แล้วครับขนมเค้กเมืองตรังนะครับ หมูย่างเมืองตรังนะครับ ของกินมีมากมายนะครับ ผมขอเชิญชวนนะครับ ถ้าเกิดอยากมาเที่ยวตรังนะครับ อย่าลืม การท่องเที่ยวที่หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวบ้านดุหุนนะครับ หมู่ที่ 3ตำบลบ่อหินนะครับ ไว้เจอกันนะครับเวลาท่านไปเยี่ยมเราที่ตรังนะครับ ผมยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ